Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับความแห้งแล้งใน Arid กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ flare gun กันต่อนะ เราต้องตามหาซัฟเฟอร์ เพื่อนำมาทำส่วนประกอบส่วนที่เหลือนะครับ โอเคไปกันเลย ข้างล่างมีอะไร โอ้โห ค่อยๆลงนะ โอ้โอ้โอ้ โอเค ถึงยังปลอดภัย แล้วเราต้องไปทางไหนวะ อ้าวไอ้นี่ก็มี หกเลี่ยราดเลย ตรงนู้นมีอะไรไหม เนี่ย ไม่มี จะเอาซัฟเฟิลครับ ซัฟเฟิลเราขาดอีกหก หกก้อน เดินไม่ตกรูใช่ไหมเนี่ย ไปไงวะ เดี๋ยวนะ กระโดดได้ปะ กระโดดแล้วขามันจะหักไหมเนี่ย ลองกระโดดดูนะ เฮ้ยชุบโอ้ย โอ้ย โอ้ดีขาไม่หัก แล้วขึ้นยังไงวะข้างบนเนี่ย ตรงนี้ทางขึ้น ขึ้นได้ปะวะ นี่ขึ้นได้ปะ ไม่ได้ อันนั้นคือบ้านที่เรา ใช้อาศัยก่อนขึ้นมาอ๋อมีนี่ด้วย มีที่ไต่ด้วย ขาดเชือก แอบไปทำไม โอ้ ของก็ไม่มีจะแอบอีก นี่ไง แล้วก็เชือก แล้วก็เชือก สตรองลบ โอเคเอามาอันเดียวเพราะมันหนักตั้งสองกิโล ซัฟเฟอร์จะไปหาที่ไหนวะ หรือว่าเราต้องอาจจะ ต้องเข้าไปหาในถ้ำเหรอ นี่มีอะไร เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อะไรวะ ผึ้งเหรอ แล้วยังไงอ่ะ จะลอง ลุยเข้าไปดูว่ามันต่อยเจ็บขนาดไหน
Oh, nuts! No, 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 no!
โอ้ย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 
Bees!
เออเอออ๋อต่อยต่อยไม่เจ็บเท่าไหร่ <laughs> ต่อยไม่ต่อยไม่เจ็บเท่าไหร่
Cool.
โอ้ยโอ้ย
Very dry.
โอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน <laughs> มีจดหมายด้วยเดี๋ยวต้องไปอ่านจดหมาย โอ้ยโอ้ยโหโหแต่รถเยอะเนี่ย ใช้แบนเดดดิ โอเค เรามีแบนเดด <laughs> ไหน ไหน จะเข้าไปอ่านโน้ตอ่ะ เข้าไปอ่านโน้ตก่อน นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโน้ต โอ้โน้ตสั้นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้นี่นักเหรอ เอ้ย ได้น้ำผึ้งด้วย โอ้ยโอ้ยไปก่อน ไปก่อน เสียงมันน่ากลัวนะ แต่แต่มันต่อยแบบเลือดลด เลือดลดน้อยอยู่ เออ กูไปแล้ว โอ้โห กูไม่เอา กูออกมาแล้วโธ่ได้น้ำผึ้งมา น้ำผึ้งบวกอะไรวะ ไหนวะ น้ำผึ้ง เนี่ย โอ้ ทำให้สดชื่น ดีกว่าไอ้นี่อีก ดี ดีกว่ากาแฟอีกอะ โอเค เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อร่อย อร่อย ตอนนี้เราต้องหาซัฟเฟิล
Sun's burning me up.
จ้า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 อยู่นี่ อยู่นี่ เออ แล้วเราจะไปหาจากไหนวะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีถ้ำด้วย อ๋อ เชือกมันหนัก <coughs> อันนี้ก็ไว้เนี่ย โอเค เดี๋ยว เอา ไม่เก็บแล้ว เดี๋ยวเชือกไปซ่อม ซ่อมจุดไต่ นี่ไง ถ้าซ่อมตรงนี้ใช่ไหม มันก็ขึ้นลงตรงเนี้ยง่ายๆ โอเค กี่โมงแล้ววะ กินน้ำผึ้งก่อน กินน้ำผึ้ง โอ้ เยี่ยมเลย ทำไมมีเพลงล่ะ มันจะเย็นแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูในถ้ำดูเนาะ เผื่อจะเจอซัฟเฟิล คงไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เฮ้ย pickaxe เวรกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงไม่ต้อง คงไม่ได้ใช้หลายอันนะ เพราะมีอยู่อันเดียว นี่ไง หนักเลยแหละ งั้นเอาอย่างอื่นเก็บกัน เฮ้ย ชุบ โดดเลย ขาไม่หัก ไป โอ้ มีทางแยกอ่ะ อ๋อ ในนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นจุดเติมเสบียง จะเอาหินใส่ถังเข้ามาเพื่อ นู่น ทางออกใกล้จัง ตรงนี้มีอะไรวะ เกลือนเลยของ อ๋อ อันนี้เราต้องใช้นี่หว่า เออ เออ เก็บไปเลย นั่นไงเครื่องบิน
Great. More sand.
เออ ใช่ แล้วยังไงอ่ะ เหมือนเขาจะบินวนอยู่ในนั่นน่ะ หรือว่าบินวนตามหาเราอยู่วะ แสดงว่าที่ให้หา flare gun เนี่ย ให้ทำ flare gun เนี่ยเพื่อจะยิงส่งสัญญาณนะครับ เพื่อให้เขามาช่วยเรา ตรงนี้มีอะไรวะ อันนี้ผมมาหาซัฟเฟอร์นะเนี่ย มันไม่มีอ่ะ มันต้องมาหาจากไหนวะ เอ้า อันนี้เป็นแบบไม่ใช่ทะเลทรายสุด map ด้วยนะ เนี่ยกูอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย มึงไม่เห็นจริงดิ บ้าบ้า ดิน เดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อนเผื่อมีซัฟเฟอร์ เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย พึ่ง ทำไมมีตรงนี้ด้วยวะ ไหนวะ ดอกมงดอกไม้ก็ไม่มี ทำไมมึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย เอาสิ เอาสิ กูจะขนของ เอาสิ เอาสิ
Gotta get cool.
เอาต่อยไป ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป กูไม่สนละ เฮ้ย เมาส์อยู่ไหน โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ย มันจะมืดแล้วนี่หว่า ชิบหาย รีบกลับก่อน หรือว่าเราจะหาเตียงที่นี่เลยดีกว่า ไม่กล้ากลับ <laughs> หวังว่าไอ้ตัวนั้นคงไม่มาหาเราที่นี่หรอกนะ แล้วจะหาเตียงจากไหนวะเนี่ย
Doesn't seem to lead anywhere.
เอ้า สะพานขาด เวรกรรม ไอ้ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บรังมันนี่หว่า ใช่ไหม เข้าไปเก็บรังมัน เอ้า กลางคืนไม่มีตัวว่ะ มันนอน เออ ดีเว้ย นี่ไง โถเอ้ย แอบอยู่ข้างหลัง พอเที่ยงเหมือนกับเกมนี้ พอเที่ยงประมาณเที่ยงคืนน่ะ เนี่ย มันจะสว่างเพราะดาวมันจะออกมาฉายแสง แต่ช่วงหัวค่ำกับก่อนจะรุ่งสางเนี่ยมันจะมืด เอ่อ ระหว่างรอตอนเช้าเนี่ย ผมจะเดินสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนนะ อันนี้เป็นหน้าผา อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย หลุมเหรอ หลุมอะไรวะ เดี๋ยวรอกลางวันแล้วค่อยลงไปดูดีกว่า ไม่น่าไว้ใจ เหมือนไอ้ตัวนั้นมันจะไปรอ รอดักเราอยู่ที่โรงงานนะ มันก็เลยไม่มา ไม่มาสนใจเราที่นี่ ซัฟเฟอร์ นี่ไงเจอแล้ว รอตายแล้วโว้ย ไอตัวไอ้นั่นมันไม่ออกมาจากถ้ำใช่ไหม <laughs> เสียว โอเคนอนก่อน ตีสามแล้วด้วย โอเค มันจะได้เช้าเช้า ตีห้า ตีห้ามืดตื้อๆเลย เช้าแล้ว โอ้โห ดูแดด ส่องมาอย่างไว นั่นเครื่องบิน อ๋อ เขาบิน เขาบินวนรอเราจริงๆอะ เดี๋ยวผมจะไปดูหลุมอันนั้นก่อนนะครับ ดูหลุมที่มันน่าสงสัยตรงนั้นอะ นี่อะไรเนี่ย ผึ้งอีกแล้ว มีโน้ตเปล่าวะ โถ่เอ้ย ไม่เห็นตอนกลางคืน ไม่งั้น โอ้ย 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 เออ เออ ไปก็ได้ ไปก็ได้ โถ่เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย แม่งพุ่งมาน่ากลัว น่ากลัว ไม่เห็นนะเนี่ย ไม่งั้นตอนกลางคืนได้เข้าไปเก็บ ไม่มีโน้ตเนาะ ไหนว่าหลุม นี่ไง ใช่ปะ นี่ หลุมอะไรอ่ะ เหมือนโดนทรายดูดลงไปเลย ลงเหรอ โอ้ หรือว่าเป็นรัง อ๋อ ตรงนี้ละมั้ง ที่ เอ่อ มันเป็นเหมือนกับถูกคลายผนึกอะ เหมือนเป็นผนึกโบราณ อ๋อ มีทัฟเฟอร์อีกแล้ว ตรงเนี้ย โห มีหลุมศพเต็มเลย เนี่ย มันเป็นรังของมัน ลองเดินไปให้สุดเดี๋ยวตรงนี้ อ๋อ เนี่ย ข้างล่างมีอะไรไหม เดินไปดูตรงนู้นดิ นั่นคือสะพาน แต่ข้ามไปก็คงไม่มีอะไรมั้ง ไม่เห็นมีอะไรเลย บ้าบ้าเราอยู่นี่ เราอยู่นี่ เราไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ดูดิสะพานก็พัง ผมเดินหลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย ตรงนั้นมีอะไร เดี๋ยวนะ ผมจะกลับ อ๋อ ตรงนี้คือสะพาน ที่เราเห็นตอนเดินขึ้นมาบนโรงงานนะครับ ผมจะเดินกลับก่อน โอเค ไหนๆก็เช้าแล้ว เดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่า โอเค เรากลับมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปทำ flare gun ให้เสร็จ โอเค ทำอันนี้ handle แล้วก็ แล้วก็อันนี้ ใช้สองอันมั้ง เออ เดี๋ยว ต้องใช้ค้อน ค้อนเหลืออันเดียวด้วย โห มีขวานเหล็กด้วยอะ มีดเหล็ก อืม เราขาดอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน flare gun ใช่ไหม ขาดอันนี้ ขาด flare นี่ ต้องใช้ตัว metal casing metal casing ตัวนี้ โอเค ทำได้ เอ้ย ค้อนพัง เวรกรรม ทำค้อนก่อน อ้าว ค้อนอันนี้มันต้องใช้ handle เวรกรรมแล้วไง ต้องทำ handle ใหม่ ต้องไปเอาไม้มาใหม่ อ้าว เก็บไว้ไหนวะ อ๋อ นี่ไง แต่มีท่อนเดียวมันต้องใช้สองท่อน อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก็คือ flare gun ต้องใช้ handle กับ flare flare นี่ผมทำได้แล้ว แต่ว่า handle เนี่ยต้องใช้ไม้สองท่อน ต้องไปหาก่อน สวัสดีหนู จะไปหาจากไหนวะเนี่ย ไอ้ไม้ท่อนนี่หายากด้วยนะ ถ้าไม่เจอตามกล่องนี่ก็หายากยาก เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อน อืม จำได้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแดดกันแป๊บ จำได้ว่าตรงช่องเขาที่เราผ่านมาเนี่ย มี น่าจะมีอยู่ในกล่องที่ผมทิ้งไว้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ช่องเขาที่เรา ที่เราผ่านมานะ มันมีกล่องอยู่ นี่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  เอ้า ไม่มีเหรอ ไปฝากไว้ไหนวะ กระตุก อืม ตรงนี้มีไหมเนี่ย นี่ไง เจอแล้ว โอเค กลับกลับ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องซ่อมไหม โห เศษไม้ เอาไว้เดี๋ยวตอนกลับมา เราเล่นจบแล้วกลับมาเก็บตกแล้วกัน โอเค มาถึงแล้ว เดี๋ยวนะ มีในนี้ ออกมาเลย ค้อนด้วย นี่ handle handle แล้วก็ขาดอะไรอีกวะเนี่ย นี่ ทำได้แล้วนี่ นี่ไง โอเค quest ต่อไปก็คือให้เราไต่ขึ้นไปบนเขานะครับ แล้วก็ขึ้นไปยิง flare gun เพื่อส่งสัญญาณให้บับบ้า โอเค เดี๋ยวนะ ภูเขาสูงเหรอ นู่น มันมีจุด mark บอกอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวนะครับ แล้วก็ออกค่อยออกเดินทาง เอาเป็นว่าคลิปคลิปนี้เนี่ย ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะไปเจออะไรอีกบนเขา ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ